ทุกวันนี้เนาะไขมันคอเลสเตอรอลเนี่ยเป็นผู้ร้ายตลอดมาในระยะเวลายาวนานมากๆ เพราะว่าเราพบว่าเวลาคนที่เป็นโรคหลอดเลือดหัวใจหรือหลอดเลือดสมองแล้วเนี่ยตั้งแต่สมัยก่อนแล้วเนาะเขาไปผ่าตัดดูเขาพบว่าไอ้สิ่งที่มันอุดตันหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองเราเนี่ยมันคือคอเลสเตอรอลคอเลสเตอรอลเลยกลายเป็นผู้ร้ายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเนาะการใช้ยาลดคอเลสเตอรอลเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะเพิ่มขึ้นทุกปีคุมคอเลสเตอรอลมากขึ้นเรื่อยๆทุกปี เกณฑ์ในการคุมคอเลสเตอรอลเนี่ยเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยเราเอา แอล ดี แอล กันที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบ สักพักหนึ่งต่อมาเรากด แอล ดี แอล เหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ พักหนึ่งต่อมากดเหลือ แอล ดี แอล เหลือ หนึ่งร้อยสามสิบ พักหนึ่งต่อมากดเหลือ หนึ่งร้อย เท่านั้น บางทีตอนนี้ค่าปกติของแลบบางแลบเขียน แอล ดี แอล ไว้เพียงแค่ หนึ่งร้อย เท่านั้น เราคุมคอเลสเตอรอลกันมากๆเลย การใช้ยาคอเลสเตอรอลสูงขึ้นเรื่อยๆทุกปี แต่เราพบว่าการเกิดโรคหลอดเลือดหัวใจและหลอดเลือดสมองก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆทุกปีไขมันคอเลสเตอรอลยังคงไปอุดหลอดเลือดหัวใจหลอดเลือดสมองมากขึ้น เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าไขมันหรือคอเลสเตอรอลเนี่ยไม่ใช่ผู้ร้ายเพียงคนเดียว ที่ผ่านมาเนี่ยเราคิดว่าเขาเป็นผู้ร้ายเพียงคนเดียว แต่ผู้ร้ายอีกคนหนึ่งที่อยู่เบื้องหลังก็คือการอักเสบ เวลาเราดูเนาะก่อนที่หลอดเลือดหัวใจจะอุดตัน หรือหลอดเลือดสมองจะอุดตันเกิดเป็น stroke เนี่ยภาวะก่อนที่เขาจะอุดตันเนี่ยเขาเกิดภาวะหนึ่งที่เรียกว่า atherosclerosis ภาวะนี้คือภาวะหลอดเลือดเสื่อมคำว่า atherosclerosis เขาบรรยายว่าเป็นภาวะการอักเสบเรื้อรังของหลอดเลือด แล้วทำให้เกิดการสะสมของคอเลสเตอรอลที่ผนังหลอดเลือด แล้วทำให้หลอดเลือดเนี้ยตีบลง เป็นภาวะการอักเสบของหลอดเลือด เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคุมคอเลสเตอรอลอย่างเดียวมันถึงไม่จบ คุมคอเลสเตอรอลกันมากขึ้น กินยาคอเลสเตอรอลมากขึ้น ใช้ยามากขึ้นเรื่อยๆ แต่หยุดยั้งโรคไม่ได้ เพราะว่าตัวการอีกตัวหนึ่งที่เรายังไม่ได้คุมกันคือค่าการอักเสบของหลอดเลือดถ้าเราไม่อยากให้หลอดเลือดเราอุดตัน ผู้ร้ายตัวจริงที่อยู่เบื้องหลังคือการอักเสบ เวลาที่หลอดเลือดเรามีการอักเสบแล้ว ไขมันเนี่ยก็จะยิ่งไปเกาะไปพอก ถ้าเราไม่อยากให้ไขมันไปเกาะไปพอก คุมทำให้หลอดเลือดเราดี หลอดเลือดเราไม่อักเสบ เวลาที่เราไปเจาะเลือดลองขอตรวจค่าการอักเสบของหลอดเลือดด้วยได้ไหม หมอแนะนำให้ตรวจอยู่ สอง ตัวด้วยกัน ค่าที่ หนึ่ง คือค่า High Sensitivity ซี อาร์ พี อีกค่าหนึ่งคือค่า Homocysteine ลองตรวจกันดูนะครับ อย่าสนใจเฉพาะคอเลสเตอรอล การอักเสบของหลอดเลือดมีความสำคัญไม่แพ้กันเลยครับผม